นาคารอาหารของหมู่บ้านพวกเรา พวกเราทุกคน ป่าอุดมสมบูรณ์ ป่าชุมชน ถ้าชุมชนร่วมมือร่วมใจกันกับทางวัดหน่วยงานราชการ ก็จะเกิดประโยชน์อย่างนี้เองพี่น้อง มื้อนี้ครับ นี่ไงผลงาน ระหว่างยืนถ่ายทำ ถ่ายคลิปอยู่พี่น้อง หันมาเจอพอดีเลย นี่คือเห็ดอะไร เห็ดมันแสนใหญ่ กินบ่ได้ กินไม่ได้ ฟังเสียงเลไลของธรรมชาติ บ่เคยเห็นตัวเขาดอก แต่ว่าได้ยินเสียงแล้วก็มันสบายใจพี่น้อง ยินเสียง กระต่าที่ตะวันใหม่เอามาเข้าป่าแรกๆ เอาไปแล้ว แม่บ้านมาตามหลังก็เอาไปแล้ว เอาไปล้าง เป็นป่าเพ็กน้อยพี่น้อง ป่าเพ็กน้อย เวลาถ่ายคลิปยามใดบ่พ้อเห็ดจักเทื่อดอก ใบไม้มันหนา ถ้าเห็นดอกหนึ่งแล้วก็พอเคลียร์อยู่พี่น้อง ถ้ายังบ่เห็นเราก็บ่กล้าเคลียร์ บ่อยากเคลียร์ เคลียร์ไปก็เมื่อยเฉย ต้องเห็นจักดอกซะก่อน ฝนตกใส่ทั้งวันทั้งคืนเจอแล้วพี่น้อง นี่ นี่ ของแท้ละทีนี้ นี่ ฝนตกใส่ก็จะโซะจักหน่อย แบบนี้เขาก็ต้องเคลียร์ทีนี้ ดอกไหนมันแข็งเขาพอล้างได้ก็พอ นี่แบบนี้ก็เอาไปเชื่อ ทำเป็นเชื่อเขา เขาไปที่กะ ออกหน่อยแท้ จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า